ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเมอร์ฟี่ชี้หงส์ไม่จำเป็นต้องซื้อเบลลิงแฮมแดนนี่เมอร์ฟี่อดีตกองกลางของลิเวอร์พูลมองว่าสโมสรเก่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อจูดเบลลิงแฮมกองกลางของดอร์ทมุนด์ร่วมทีม แข้งทีมชาติอังกฤษมีข่าวพัวพันกับทั้งหงส์แดงและแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ทางเสือเหลืองยืนยันว่าจะไม่ปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ ในขณะที่ทางเรือใบหันไปคว้าตัวคาวินฟิลิปทำให้ทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ถูกมองว่าเป็นตัวเต็งเหนือใคร อย่างไรก็ตามทางเมอร์ฟี่มองว่าไม่มีความจำเป็นที่สโมสรเก่าของตัวเองจะซื้อเบลลิงแฮมเนื่องจากมีกองกลางชั้นยอดอยู่แล้วในทีม เรามองหาความสมบูรณ์แบบอยู่เสมอและลิเวอร์พูลต้องการใครมาเล่นในกองกลางเพื่อทำให้พื้นที่นั้นสามารถแข่งขันกันได้มากขึ้นหรือเปล่า มันก็อาจจะเป็นโลกในอุดมคติแต่ผมไม่คิดว่ามันจำเป็นเลยเพราะเมื่อคุณมองดูที่จำนวนแข่งที่มีมันไม่ได้ขาดแคลนเลยเมอร์ฟี่กล่าว ผมคิดว่าเคอร์ติสโจนมีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมและเราจะได้เห็นมากกว่านี้ผมคิดว่าเขาน่าจะมีโอกาสลงเล่นมากกว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้ว คุณมีจอร์แดนเฮนเดอร์สันฟาบินโญ่และเตียโก้อยู่แล้วผมคิดว่าเกต้าจะอยู่ต่อซึ่งคล็อปคิดว่ายังมีอะไรอีกมากจากเขาซึ่งแสดงความเชื่อมั่นในตัวนักเตะอย่างมาก เพราะแม้ว่าเขาจะมีเกมที่ยอดเยี่ยมเป็นครั้งคราว ในระยะยาวพวกเขาจะมองไปที่นักเตะอย่างเดแคนไรส์ในการเป็นตัวแทนเฮนเดอร์สันในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวโฮบอล เดอะมิเรอร์รายงานว่าสแตนคอลิมอร์เชื่อว่าฟาบิโอคาวันโยเนี่ยแหละคือโมฮัมเหม็ดซาลาห์คนต่อไปของสโมสรลิเวอร์พูล ตอนนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสมหาศาลที่จะทำให้ฟาบิโอคาวันโยนั้นมีเส้นทางที่ชัดเจนในการมาแทนที่ของโมซาลาห์ภายใน 3 ปีจากนี้โดยปล่อยให้เขาเรียนรู้จากผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกด้วยตัวเขาเอง ถ้าลิเวอร์พูลยืนกรานว่าให้เขาอยู่กับทีมชุดใหญ่ในทันทีวิธีที่ดีที่สุดก็คือการให้ซาลาห์เป็นที่ปรึกษาเขาเพื่อที่อาจารย์จะได้หลีกทางให้ลูกศิษย์ในที่สุด ซาลาห์อยู่ในอันดับต้นๆของผู้เล่นที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเกมการแข่งขัน และเขาจะไม่กลัวเลยที่จะต้องถ่ายทอดวิชาอะไรให้ดังนั้นลิเวอร์พูลควรมอบความรับผิดชอบที่แท้จริงให้กับเขา ซึ่งผู้เล่นชื่นชอบเพื่อช่วยและแนะนำเด็กๆดาวรุ่งและแน่นอนว่าเขาจะรับสิ่งที่ดีที่สุดจากผู้เล่นแนวรุกที่ดีสุดของโลกโดยความใกล้ชิดอย่างมากเลยทีเดียว และถ้าเป็นแบบนั้นจริงผมเองก็มองไม่เห็นเหตุผลว่าทำไมซาร่าจึงไม่สามารถช่วยคาวันโยได้ ฝั่งน้ำไม่มีใครบอกว่าคาวันโยจะเป็นโมซาลาห์คนต่อไปได้โดยอัตโนมัติ แต่ด้วยคำแนะนำของซาร่าเขามีโอกาสที่ดีกว่าที่จะเข้าใกล้ระดับนั้นมากกว่าที่เขาจะไม่มีคนแนะนำที่ดีแบบนี้สแตท ATM รายงานว่าพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2021-2022 โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ทำประตูหรือแอสซิสต์ 15 เกมติดต่อกันนับว่าไม่มีผู้เล่นคนใดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่มีส่วนร่วมกับการทำประตูได้นานกว่าโมซาลาห์อีกแล้วในเวลานี้ ลือหงคว้าเดลิกและลาบิโอแพ็คคู่ 102 ล้านปอนด์ สื่ออิตาลีรายงานลิเวอร์พูลต้องการคว้าตัว 2 นักเตะยูเวนตุสอย่างมัตไทเดลิกและอาเดียงราบิโอมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ โดยทั้งคู่อาจมีค่าตัวรวมกันถึง 102 ล้านปอนด์ หงส์แดงได้แข้งใหม่ไปแล้ว 3 รายในตลาดนี้คือดาร์วิน นูนเญซ ฟาบิโอ คาร์วัลโย และคาวิน แลมซี่ทำให้แหล่งข่าวจากแอนฟิลด์เชื่อว่าพวกเขาพอใจกับการเสริมทัพแล้ว และจะไม่มีนักเตะใหม่มาเพิ่มก่อนปิดตลาด อย่างไรก็ตามลากาเซตาเดโลสปอร์ตและคอเรียเล่เดโลสปอร์ตสองสำนักข่าวดังรายงานว่าลิเวอร์พูลยังมีเดลิกและราบิโอเป็นเป้าหมายในซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้มีรายงานว่ามาลายอาจขายเดลิกและราบิโอเพื่อเป็นเงินทุนใช้เสริมทัพเพิ่ม โดยเดลิกถูกประเมินค่าตัวไว้ราว 85 ล้านปอนด์ ส่วนค่าตัวของราบิโออยู่ที่ประมาณ 17 ล้านปอนด์ รายงานล่าสุดระบุเพิ่มเติมว่าลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอซื้อราบิโอก่อนตลาดปิด ขณะเดียวกันพวกเขาก็ต้องการคว้าเดลิกด้วย แต่สำหรับแข้งดัตช์นั้นมีหลายทีมอย่างเชลซี บาเยิร์นมิวนิกและปารีสแซงต์แชร์กแมงให้ความสนใจอยู่เช่นกัน ขณะนี้ลิเวอร์พูลมีขุมกำลังตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว ทั้งเฟอร์กิล ฟานไดค์ เจลมาติป อิบราฮิมาโกรเต้ โจโกเมส LFC รายงานว่าเปปินลินเดอร์สพูดถึงหนังสือเล่มใหม่ของเขาที่มีชื่อว่า Intensity ถ้าคุณต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม ผมแนะนำให้คุณซื้อหนังสือเล่มนี้ และสำหรับแฟนบอลของสโมสรลิเวอร์พูลอย่าลืมว่าเราต่างออกไปได้นั่นก็เป็นเพราะพวกคุณ คุณจะได้อ่านมันทั้งหมดเกี่ยวกับการตัดสินใจ การฝึกซ้อม แท็กติก การพูดคุยในทีม และวิธีที่เจอร์เก้น คล็อปป์สร้างแรงจูงใจ และวิธีการนำทีมนักเตะและทีมงานนี้อย่างที่ไม่มีใครทำได้ ในขณะที่เรามีฤดูกาลที่น่าเหลือเชื่อในการคว้าแชมป์2รายการ และเกือบคว้าอีก2รายการมาได้ อย่างที่เราพูดสิ่งที่เราทำเราทำ 100% ที่สโมสรลิเวอร์พูล ผมตัดสินใจว่าเราจะไม่เก็บอะไรไว้ในหนังสือเล่มนี้ สิ่งที่คุณอ่านคือสิ่งที่เกิดขึ้นตามที่มันเกิดขึ้นตลอดฤดูกาล ผมเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้คือสำหรับใครที่รักเกมการแข่งขัน มันจะเหมาะกับคุณอย่างมากเลยทีเดียว LFC รายงานว่าเจอร์เก้น คล็อปป์พูดถึงหนังสือของเปปินลินเดอร์ที่ชื่อว่า Intensity แน่นอนว่าเขาเป็นคนที่พิเศษมาก ผมไม่เคยพบใครเหมือนเขามาก่อน และผมไม่แน่ใจว่าผมจะโชคดีพอที่จะทำเช่นนั้นอีกหรือไม่ในอนาคตข้างหน้าจากนี้ เขาเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรและหมกมุ่นอยู่กับการฝึกซ้อม เขาเชื่อมั่นในกระบวนการฝึกซ้อม กับความหลงใหลที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน มันเป็นความหลงใหลของเขาในการบันทึกทุกสิ่งที่เราทำซึ่งนำไปสู่โครงการนี้เกิดขึ้น ไดอารี่เล่มนี้หนังสือเล่มนี้ เรื่องราวของเราในปี 2021 ถึง 2022 ปกติเขาจะมีสติสัมปชัญญะ เขาลังเลเมื่อถามว่าเขาควรทำหรือไม่ เราเพิ่งมาถึงเอเวียงจากออสเตรียเพื่อช่วงสุดท้ายของแคมป์ฝึกซ้อมของเราในเดือนกรกฎาคม ปี 2021 เมื่อเขาเริ่มมีความคิดที่จะทำมัน ในตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่าการผจญภัยที่เรากำลังจะเริ่มต้นขึ้นในอีก 9 เดือนข้างหน้านี้ แต่เป๊ปสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่พิเศษกำลังก่อตัวขึ้นในช่วงเวลานั้น แรงจูงใจเพียงอย่างเดียวของเขาสำหรับการทำสิ่งนี้คือ การให้ผู้เล่นแฟนๆของเราเข้าใจโลกของเรามากขึ้น การตัดสินใจวิธีที่เราเข้าถึงพวกเขา และเหตุผลเบื้องหลังของพวกเขา เราทำสิ่งต่างๆในแบบของเราเอง ที่ผู้อ่านบทความนี้จะรู้สึกเชื่อมโยงกับทีมของเรามากยิ่งขึ้น แฟนบอลของสโมสรลิเวอร์พูลท่านนี้ไปพักร้อนกับแฟนสาวของเขาที่หมู่เกาะแบลีเอริก และเขาได้พบกับฟาบินโญ่และรีเบคก้าตาบาเรสภรรยาของเขา ไม่เพียงแต่แฟนบอลท่านนี้ขอถ่ายรูปกับฟาบินโญ่เท่านั้น แต่มีการพูดคุยกันเล็กน้อยที่ล็อบบี้ของโรงแรมแห่งหนึ่งที่นั่น ซึ่งในระหว่างพูดคุยกันเขาพูดเล่นประมาณว่า ถ้าได้เตะบอลกับฟาบินโญ่ที่ชายหาดน่าจะดี และฟาบินโญ่ก็รับปากว่าจะไปเตะบอลกับเขาที่ชายหาด หลังจากนั้นเขาเองก็ไม่คาดว่าฟาบินโญ่จะรับปากและรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับเขา และเจอกันที่ชายหาดเพื่อทำการเล่นฟุตบอลด้วยกันที่นั่น หลังจากนั้นฟาบินโญ่ได้ทำการเชิญแฟนบอลท่านนี้ และแฟนสาวของเขาไปร่วมรับประทานอาหารกับเขาและภรรยาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง และสัญญาว่าจะทำการติดตามอินสตาแกรมส่วนตัวของเขากลับเช่นกัน ซึ่งคุณลองจินตนาการดูว่าถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณล่ะ โอ้โห ยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เลยนะนั่น บาเยิร์นมิวนิกเอาใจแฟนบอลเตรียมถ่ายทอดสดการลงซ้อมทีมครั้งแรกของซาดิโอมาเน่ซูเปอร์สตาร์คนใหม่ของทีมในวันศุกร์นี้ มาเน่ย้ายจากลิเวอร์พูลมาร่วมทีมเสือใต้ด้วยค่าตัว 32 ล้านยูโร และโบนัสในอนาคตอีก 9 ล้านยูโร โดยเซ็นสัญญาจนถึงซัมเมอร์ปี 2025 ดาวเตะทีมชาติเซเนกัลจะลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ในวันศุกร์ที่ 8 กรกฎาคมนี้ เช่นเดียวกับนูซาอีมาซาอุย อีกหนึ่งแข้งใหม่ที่ย้ายมาจากอาแจ็กซ์ บาเยิร์นยืนยันว่าจะมีการถ่ายทอดสดการซ้อมครั้งแรกของมาเน่และมาซาอุยผ่านทางช่องทีวีและช่อง YouTube ของสโมสรด้วย เพื่อให้แฟนบอลได้รับชมลีลาของสองแข้งใหม่ นอกจากนี้กลุ่มที่ไปเล่นทีมชาติและได้พักร้อนเพิ่มเติม ก็มีกำหนดกลับมาซ้อมในวันศุกร์นี้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นโจชัวคิมิช แซดนาบี เลออนโกเรตกา คิงเล่โกมัน และอันฟอนโซเดวิส ฟรองก์ลิเบอรี่สตาร์ตัวเก่าแสดงความมั่นใจว่าซาดิโอมาเน่กองหน้าตัวใหม่ของไบเยิร์นมิวนิกจะไปได้สวยกับสโมสรอย่างแน่นอน มาเน่ประสบความสำเร็จในการค้าแข่งกับลิเวอร์พูลตลอด 6 ปีที่ผ่านมา และย้ายมาค้าแข่งในถิ่นอาริอันส์อารีนาด้วยค่าตัว 35.1 ล้านปอนด์ ซึ่งทางริเบรี่มั่นใจว่าดาวเตะชาวเซเนกัลจะไปได้ดีกับทีมแชมป์เยอรมันแน่นอน ผมทำได้แค่แสดงความยินดีกับบาเยิร์นกับการได้ซาดิโอมาเน่มาร่วมทีม นี่เป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมสำหรับทั้งบุนเดสลีกาแน่นอนว่าการแข่งขันตอนนี้เปิดกว้างอย่างมาก แต่ซาดิโอก็สามารถเล่นได้หลากหลาย ไม่ใช่แค่ทางซ้ายเท่านั้น ริเบรี่กล่าวผ่านบิล ผมจำได้ว่าตื่นเต้นมากแค่ไหนตอนที่ไปร่วมทีมบาเยิร์นเมื่อปี 2007 สำหรับมาเน่ความคาดหวังนั้นสูงมาก แต่ผมคิดว่าซาดิโอจะประสบความสำเร็จได้ การเริ่มต้นที่ดีจะมีความสำคัญมากทีเดียว ผมรู้จากประสบการณ์ว่าแฟนบอลบาเยิร์นจะช่วยให้ออกเริ่มต้นได้ง่ายขึ้น เพราะพวกเขาต้อนรับทุกคนด้วยแขนที่เปิดกว้าง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ